ช่วงนี้ของเราหลายคนก็อยากรอดูรอเห็นก็คือการรวมโชคลาภเอาไว้แล้วสถานที่แรกที่จะไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันเลยครับ
ค่ะ
ที่ร้อยเอ็ดนี่คุณผู้ชมดูที่เนี่ยพญานาคเขาก็ดัง
จ้ะ
แล้วดูรูปปั้นพญานาคเขาด้วย
อุ้ย
โอ้โห
สูงใหญ่แล้วก็ยาวมาก
แล้วผมชอบตรงที่สีทองเนี่ยแหละ
สวยมาก
สีมงคลนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะหลายคนเขาไปขอโชคขอลาภกับองค์พญาศรีสุโธนาคราชซึ่งอยู่ภายในอ่างทวัชชัยตำบลนิเวศอำเภอทวัชชัยบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดว่ากันว่าเป็นแลนด์มาร์คเรื่องของการขอโชคลาภของชาวร้อยเอ็ดเลยนะครับมีการนำเครื่องเซ่นไหว้ของคาวหวานและนำนางรำมาฟ้อนรำบวงสรวง เพื่อแก้บนองค์พ่อปู่พญานาคศรีสุโธนคราชหลังจากอะไรได้รับโชคลาภถูกเลขท้าย2ตัวจากการจุดธูปเสี่ยงทายขอพรกับองค์ท่านนั่นไง
อืม
เฮีย ไม่น่าเชื่อถูกกันเยอะเลยเหรอครับ
จ้ะ
เขาบอกว่าเมื่อทำพิธีเสร็จแล้วก็ต้องมีการจุดธูปอีกสักครั้งต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ไอ้ธูปนั้นยังไงยังไม่ทันจะเห็นดีรีบไปล้วงไข่
จุด มา
ในไหไอ้ปิงปองนั่นนะคุณผู้ชมครับ
คือ เป็นการช่วงเวลาในการรอจุดธูปไงก็ต้องไปล้วงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
อ๋อ อ่ะแล้วออกมาเป็นแบบไหนจะมีการสรุปบทความหรือไม่อ่ะดูภาพไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
เราก็ได้เห็นบ้างบางทีอ่ะบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องเห็นชัดหรอกครับ
ถูกต้อง
เห็นแค่เลือนลางเลือนลางแล้วใช้จินตนาการของเราเสริมเข้าไปด้วย
จ้า
ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดมันถูกมาเราจะได้ภูมิใจว่านี่คือผลงานของเราเอง
ใช่ไหม
เราคิดเองและถ้าหากมันผิดหวังมาก็ไม่ต้องโทษใครไง
โทษคุณชนะ เป็นต้น
สบายใจดี อ่ะขอบคุณที่บอกแหล่งพิกัดหาโชคลาภนะคุณชนะมีโอกาสเดี๋ยวไป